เข้ามาที่ Support Apple ใช่ไหม ของ iOS นะครับ แล้วกดไปที่ report problem dot apple dot com มันก็จะไปหน้า Apple ของเราแล้วก็ใส่รหัสเข้าไป อันนี้ก็แค่สแกนนิ้วนะ เห็นรายการ สาม รายการของ Area F ทู ไหมฮะ ยอด เจ็ดร้อย สามร้อย แล้วก็ ยี่สิบเก้า เมื่อวานได้คืนแค่ยอด ยี่สิบเก้า คือได้คืนเร็วมาก ส่งไปปุ๊บ คือกลับมาได้เลย ที่ live stream เมื่อวานน่ะ แต่สองยอดเนี้ย คือรออีเมลแล้วก็ไม่ได้นะ ตอนเช้าก็เลย เออลองทำวิธีใหม่ดีกว่า มันมีวิธีที่เร็วกว่านี้อ่ะ อืม อย่างสมมุตินี่เป็นเกม Area F ทู นะ คือเลือกปัญหาไปเมื่อวานคือเลือกปัญหาฉันต้องการส่งคำขอเงินคืน อย่างนี้ส่งไปปุ๊บเนี่ย คือมันจะบอกให้รอ สี่สิบแปด ชั่วโมง รออีเมลตอบกลับภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง เออ เออ ก็เลยลองไปทำวิธีนี้ ฉันไม่ได้อนุญาตการซื้อรายการนี้ แล้วก็กดไป ฝ่ายบริการ iTunes Store Support เนี่ย กดที่ปุ่มด้านล่างนี้เลย เสร็จแล้วจะมีอีเมลตอบกลับทันที ไม่นานนะ อีเมลเร็วมาก เป็นอีเมลเบอร์โทรศัพท์ของ Apple เขาจะส่งเข้ามาทางอีเมล หลังจากนั้นให้เราโทรเข้าไปเมื่อเราสะดวกเวลาไหนก็ได้ แต่เวลาต้องเป็นเวลาทำการของ Apple นะ เก้าโมงถึงประมาณสองทุ่มได้มั้ง Apple จะส่งกลับมาว่าตอบกลับอีเมลมาว่าโทรโทรศัพท์หาเราเมื่อคุณพร้อม พร้อมเบอร์นะ พร้อมเบอร์ เราเอาเบอร์ที่ส่งเข้ามานั้น โทรหา Apple ภายในเวลาทำการวันจันทร์ถึงศุกร์ เก้าโมงขึ้นไปนะครับ โทรไปน่าจะรายงานปัญหาอะไรเกี่ยวกับเงินนี่แหละกดสอง จำไม่ได้ กดสองกดสี่สองแค่นั้นสองสี่สอง หลังจากนั้นเขาก็จะโอนสายไปหาฝ่ายบริการลูกค้าเลย คุยกับเราโดยตรง คือแบบเร็วมาก เขาจะถามปัญหาเราว่า มีอะไรให้ช่วยประมาณนี้ แล้วก็เราก็แค่บอกว่าขอคืนเงินเกมเพราะเกมปิดตัวไป สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือเลขใบเสร็จครับ เลขใบเสร็จเห็นไหม นี่เลยที่หัว หรือว่ามันจะคลิกเข้าไปมันก็ได้อีก แต่ละยอดว่ามีกี่ยอด คืนเงินแน่นอน เร็วมากเลยครับ แต่แค่ต้องคุย แล้วก็ถือสายรอเขาแป๊บหนึ่งแค่นั้น เตรียมเลขตัวนี้ไป เลขที่ใบเสร็จสั่งซื้อ แจ้งเขา เขาตรวจสอบให้ แล้วก็คืนเงินเข้า wallet ทันทีนะฮะ โทรหาตอนเก้าโมง แล้วก็ประมาณเก้าโมงไม่ถึงยี่สิบนาทีอะครับ เนี่ยก็ได้เงินคืนแล้ว